พระชงกาแฟกับคนธรรมะทำกิจวัตรธรรมดา เมื่อพระวินัยมาบรรจบกับวิถีสมัยใหม่ ในยุคสมัยที่โลกหมุนเร็ว และเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การดำรงตนของพระสงฆ์ผู้สืบทอดพระธรรมวินัย ก็ย่อมได้รับผลกระทบจากบริบททางสังคมและเทคโนโลยีเช่นกัน หนึ่งในภาพที่กลายเป็นประเด็นถกเถียง และเรียกความสนใจจากสาธารณชนอย่างมากคือภาพของพระชงกาแฟ ซึ่งนำไปสู่การตั้งคำถามถึงขอบเขตของคนธรรมะทำกิจวัตรธรรมดา ว่าสมควรแก่สมณสารูปมากน้อยเพียงใด ประเด็นนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงเรื่องของการดื่มกาแฟเท่านั้น แต่สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียด ระหว่างการรักษาวินัยอันเคร่งครัด กับการปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตยุคใหม่ของพุทธบริษัทในปัจจุบัน 1. พระสงฆ์กับกาแฟน้ำปานะ หรืออาหารวิกาล โดยหลักการทางพระวินัยแล้ว พระสงฆ์สามารถฉันเครื่องดื่มที่ไม่จัดเป็นอาหาร หรือของขบเคี้ยวได้ในเวลาวิกาล หลังเที่ยงจนถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ เครื่องดื่มเหล่านี้เรียกว่าน้ำปานะ ซึ่งหมายถึง น้ำที่คั้นจากผลไม้ขนาดเล็ก ที่พระพุทธเจ้าอนุญาตไว้ หรือเครื่องดื่มอื่นที่ไม่ใช่กากผลไม้ ไม่ได้ทำให้อิ่มจนเกินไป ฉันกาแฟได้ไหม ฉันได้ โดยทั่วไปแล้ว หากกาแฟนั้นถูกจัดเป็นเครื่องดื่มประเภทน้ำปานะ หรือเป็นเครื่องปรุง เช่น ผงกาแฟที่ยังไม่ปรุงแต่งให้มีรสหวานหรือใส่ครีมมากเกินไป สามารถฉันได้โดยเฉพาะในเวลาเช้า และมักจะอนุโลมให้ฉันหลังเที่ยงได้ หากถือเป็นยาหรือเครื่องดื่มแก้กระหาย ที่ไม่มีองค์ประกอบที่เป็นของแข็ง หรืออาหารที่ทำให้ท้องอิ่ม ข้อควรระวัง ปัญหาจะเกิดขึ้น เมื่อกาแฟนั้นถูกปรุงแต่งให้มีส่วนผสมของนมข้นหวาน ครีมเทียม หรือน้ำตาลในปริมาณสูง ซึ่งอาจถูกตีความว่าเป็นอาหาร หรือเป็นเครื่องดื่มที่มีลักษณะบำรุงกำลังอย่างชัดเจน ซึ่งหากฉันหลังเที่ยงก็จะเข้าข่าย วิกาลโภชนา หรือการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ซึ่งเป็นอาบัติปาจิตตีย์ได้ พระชงกาแฟเองได้ไหม กรณีส่วนตัว หากเป็นการชงกาแฟที่ญาติโยมถวายไว้ในกุฏิเพื่อฉันเอง หรือชงเพื่อถวายพระผู้ใหญ่ หรือคณะสงฆ์ในวัด เพื่อใช้ในกิจวัตรปกติ ไม่ถือว่าผิดพระวินัยอย่างชัดเจน หากไม่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย หรือการปรุงอาหาร ในลักษณะที่จะต้องไปซื้อหาด้วยปัจจัยส่วนตัวอย่างฟุ่มเฟือย กรณีที่เป็นดราม่า ประเด็นที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคม มักมาจากการที่พระสงฆ์ชงกาแฟเสมือนการทำกิจวัตรของฆราวาส เช่น การเป็นบาริสต้า หรือการโพสต์คลิป ภาพลงสื่อสังคมออนไลน์ ในลักษณะที่ดูเกินงาม หรือการใช้ปัจจัยที่ญาติโยมถวายไปซื้อกาแฟแบรนด์ ดัง ราคาแพง ซึ่งถูกมองว่าเป็นการขัดต่อสมณสารูป และความมักน้อยสันโดษ 2. คนธรรมะทำกิจวัตรธรรมดา ความเหมาะสมทางสังคม คำว่า คนธรรมะทำกิจวัตรธรรมดา สะท้อนถึงความคิดที่ว่า พระสงฆ์ก็เป็นมนุษย์ที่ต้องมีการดำเนินชีวิตประจำวัน แต่ภายใต้ผ้ากาสาวพัสตร์นั้น มีความคาดหวังและกรอบของความเป็นธรรมะกำกับอยู่ กิจวัตรของสงฆ์ กิจวัตรหลักของพระสงฆ์คือการศึกษาพระธรรมวินัย การปฏิบัติธรรม การบิณฑบาต การทำวัตรสวดมนต์ และการสงเคราะห์ญาติโยม การทำกิจกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากนี้จึงถูกมองด้วยสายตาที่เข้มงวด สมณสารูป การกระทำใดๆของพระสงฆ์จะต้องสมควรแก่สมณสารูป คือดูเรียบร้อย สงบเสงี่ยม และไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดแก่ผู้พบเห็น การชงกาแฟที่มีลีลาเหมือนบาริสต้ามืออาชีพ การโพสต์ท่าทางที่ไม่สำรวม หรือการนำเสนอภาพลักษณ์ที่หรูหราทันสมัยเกินควร จึงถูกมองว่าขัดต่อหลักความมักน้อยสันโดษ และทำให้พระศาสนาเสื่อมเสีย เจตนาและการสื่อสาร บ่อยครั้ง พระสงฆ์ที่ชงกาแฟมีเจตนาที่ดี เช่น ชงเพื่อถวายพระผู้ใหญ่ หรือเพื่อบริการคณะสงฆ์ในงานบุญ แต่เมื่อนำมาเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ เจตนามักถูกบดบังด้วยภาพลักษณ์ที่เพราะสังคมยุคใหม่ มีการตัดสินจากภาพลักษณ์ที่ รวดเร็วและรุนแรง 3. ผลกระทบต่อสาระค่าและพระศาสนา ประเด็นพระชงกาแฟและกิจวัตรที่ไม่คุ้นตาของสงฆ์ สะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่าคือความสับสนในพระวินัย พุทธศาสนิกชนทั่วไป ขาดความรู้ ความเข้าใจ ที่ชัดเจนในพระวินัย ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์โดยขาดหลักการ หรือการกล่าวตู่พระสงฆ์ ทั้งที่ไม่ได้ผิดวินัยร้ายแรง สุขภาพของพระสงฆ์ งานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าพระสงฆ์บางรูปฉันกาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง หรืออาหารรสจัดในปริมาณมาก เพราะเลือกไม่ได้ตามที่ญาติโยมถวาย ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว ดังนั้น การชงกาแฟเองเพื่อควบคุมปริมาณ หรือเลือกชนิดที่ไม่ปรุงแต่งอาจเป็นมาตรการดูแลสุขภาพตนเองอย่างหนึ่ง ความสมดุลของการปรับตัว พระสงฆ์ต้องหาจุดสมดุลระหว่างการรักษาแก่นของพระวินัย กับการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบัน การใช้เทคโนโลยี หรือการทำกิจวัตรที่ดูเหมือนฆราวาสอย่างพอดี เพื่อไม่ให้เกิดความเหินห่างกับคนรุ่นใหม่ หรือเพื่อใช้ในการเผยแผ่ธรรมะอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน บทสรุป ธรรมะอยู่ในความธรรมดาอย่างมีสติ พระชงกาแฟ จึงเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงและการปะทะกันทางวัฒนธรรม การกระทำดังกล่าวไม่ได้ผิดพระวินัยอย่างชัดเจนเสมอไป หากทำไปโดยไม่หวังลาภ ไม่ใช่การซื้อขาย และไม่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่า พระสงฆ์ชงกาแฟได้หรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าการกระทำนั้นทำไปเพื่ออะไร และภาพลักษณ์ที่ปรากฏต่อสังคมนั้นเหมาะสมแก่สมณเพศหรือไม่ หากพระสงฆ์ทำกิจวัตรธรรมดา ด้วยความมีสติ ไม่ละทิ้งความมักน้อยสันโดษ และใช้ทุกกิจเป็นโอกาสในการเจริญภาวนา แม้แต่การชงกาแฟก็สามารถเป็นเครื่องมือแห่งธรรมะได้ ดังคำสอนที่ว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่อยู่ในกิจวัตรของชีวิต เพียงแต่ผู้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการแสดงออก เพื่อรักษาสรท่าของสาธารณชน และดำรงความบริสุทธิ์ของพระธรรมวินัยไว้ในโลกยุคใหม่ให้จงได้ ความเหมาะสม ระหว่างบทบาทธรรมะกับชีวิตประจำวัน การสร้างสมดุลแห่งวิถีฆราวาสในสังคมยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน และกระแสข้อมูลมหาศาล คำถามที่ยังคงมีความสำคัญและท้าทายอยู่เสมอคือ เราจะผสานบทบาททางธรรมะ เข้ากับชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและสมดุลได้อย่างไร สำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน การดำเนินชีวิตไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแสวงหาความสุขทางโลกและการงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการรักษาจิตใจให้สงบและเข้าใจความจริงของชีวิตตามหลักธรรมคำสอนด้วย บทความนี้จะสำรวจแนวทางการสร้างสมดุลอันละเอียดอ่อน ระหว่างการทำหน้าที่ทางโลกกับการบ่มเพาะคุณธรรม ทางธรรม เพื่อนำไปสู่วิถีชีวิตที่มีความสุขสงบอย่างยั่งยืน 1. ธรรมะไม่ใช่แค่พิธีกรรมในวัด แต่คือหลักการใช้ชีวิต คนส่วนใหญ่มักมองว่า ธรรมะ คือเรื่องที่ต้องไปทำที่วัดในช่วงวันสำคัญ หรือเป็นเรื่องของพระสงฆ์ที่ต้องปลีกตัวออกไปจากโลก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ธรรมะคือกฎแห่งความจริง และเครื่องมือในการบริหารจัดการชีวิต และจิตใจ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกขณะจิต ธรรมะในที่ทำงาน หลักธรรมอย่าง อิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา คือเครื่องมือสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ฉันทะ คือความรักและพอใจในสิ่งที่ทำ วิริยะ คือความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง จิตตะ คือความเอาใจใส่และรับผิดชอบ และวิมังสาคือการไตร่ตรอง และแก้ไขปรับปรุงงานด้วยปัญญา ธรรมะจึงเปลี่ยนจากการบ่นว่างานหนัก เป็นการทำงานอย่างมีสติและมีเป้าหมาย ธรรมะในครอบครัว ฆราวาสธรรม 4. สัจธรรมขันติจาคะ เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ใน ครอบครัวที่มั่นคง การมีสัจจะความจริงใจต่อกัน การมีธรรมะการฝึกฝนควบคุมตนเอง การมีขันติ ความอดทน อดกลั้น และจาคะ ความเสียสละแบ่งปัน ทำให้ครอบครัวเป็นแหล่งพักพิงที่ร่มเย็น ไม่ใช่สนามรบของกิเลส 2. สร้างสมดุลด้วยสติในทุกอิริยาบถ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด ของฆราวาส คือการที่จิตใจ มักจะวุ่นวายอยู่กับอดีต อนาคต และภาระหน้าที่ทางโลก การจะผสานธรรมะเข้ากับชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม จึงต้องเริ่มจากการฝึกฝนสติระหว่างการทำงาน การมีสติไม่ได้หมายถึงการต้องนั่งสมาธิตลอดเวลา แต่หมายถึงการรู้ตัวทั่วพร้อม ในขณะที่ทำกิจกรรมนั้นๆ เช่น ขณะประชุม ก็ตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ ขณะตอบอีเมลก็ทำด้วยความตั้งใจ ไม่ฟุ้งซ่านไปถึงเรื่องอื่น การทำงานอย่างมีสติ จะช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดความเครียดจากการทำงานแบบ อัตโนมัติ หรือสักแต่ว่าทำสติในความสัมพันธ์ เมื่อเกิดความขัดแย้งในบ้าน การมีสติจะช่วยให้เราหยุดคิดก่อนพูด ไม่ปล่อยให้โทสะเป็นผู้บงการวาจา การระลึกรู้ถึงความรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิด แล้วพิจารณาว่า ความรู้สึกนี้เป็นของไม่เที่ยง จะช่วยให้เรา สามารถเลือกที่จะตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะ ตอบโต้ด้วยอารมณ์ สามเมาะบทบาทที่เกื้อกูลกัน โลกธรรมและอริยธรรม ชีวิตฆราวาสที่สมบูรณ์ ควรเป็นการดำเนินชีวิตที่ทางโลกไม่เสีย ทางธรรมไม่เสีย สองบทบาทนี้ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กัน หากแต่เกื้อกูลกัน ทางโลกที่ดี เป็นฐานของทางธรรม การมีชีวิตความเป็นอยู่ ที่มั่นคงตามหลัก ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ 4. ขยันหาทรัพย์ รักษาทรัพย์ คบคนดี เลี้ยงชีพพอประมาณ จะช่วยให้จิตใจไม่วุ่นวายกังวลเรื่องปากท้อง เมื่อฐานะมั่นคง เวลาว่างจึงสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ ทางธรรมที่ดี เกื้อหนุนทางโลก การมีธรรมะในใจ เช่น ความซื่อสัตย์ ความอดทน และปัญญา ทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพ มีศีลธรรม เป็นที่ไว้วางใจในการทำงาน การดำเนินธุรกิจก็จะมีความโปร่งใส และการแก้ปัญหาก็จะใช้ปัญญามากกว่าอารมณ์ ทำให้ชีวิตทางโลกเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง 4. ความเหมาะสมในการแสดงออกและการปรับใช้ ความเหมาะสมระหว่างบทบาททางธรรมะกับชีวิตประจำวัน ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบภายนอก แต่อยู่ที่การปฏิบัติด้วยความเข้าใจและไม่สุดโต่งไปทางโลก ไม่ควรหลงมัวเมาในวัตถุจนละเลยการพัฒนาจิตใจ ไม่เห็นแก่ตัว หรือใช้ชีวิตที่ทำลายศีลธรรมเพื่อแลกกับความสำเร็จทางโลก ไม่สุดโต่งไปทางธรรม ในฐานะฆราวาส ไม่จำเป็นต้องละทิ้งภาระหน้าที่ทางโลกทั้งหมด เพื่อปฏิบัติธรรมอย่างเดียว แต่ควรฝึกฝนปฏิบัติอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ยึดติดในรูปแบบ เช่น การเดินจงกรมก็สามารถทำได้ระหว่างเดินไปทำงาน การนั่งสมาธิก็ทำได้ช่วงสั้นๆ บทสรุป ธรรมะคือความจริงที่อยู่ข้างใน ความเหมาะสมระหว่างบทบาทธรรมะกับชีวิตประจำวัน สำหรับฆราวาสจึงไม่ใช่การสวมหน้ากากเป็นคนดี แต่คือการยอมรับความจริงว่าชีวิตคือการอยู่ร่วมกับความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ทุกขัง และความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อนัตตา การนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม คือการใช้สติเป็นเครื่องนำทาง และใช้ปัญญาเป็นเครื่องตัดสินใจในทุกสถานการณ์ โดยมีหลักธรรมต่างๆ เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตที่เกื้อกูลทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อเรานำธรรมะมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรธรรมดา ไม่ใช่เป็นเพียงกิจพิเศษ เราก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกได้อย่างสง่างามและมีอิสรภาพทางจิตใจอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องหนีโลก แต่ก็ไม่ถูกโลกครอบงำ